ตัว Refreshing ตอนนี้มีอะไรแนะนำบ้างอะคะ
Refreshing เหรอคะแนะนำเป็นพวกที่เป็นผลไม้ปั่นของคุณลูกค้า
อ๋อ
อย่างจะมี Mango Passion Fruit ค่ะแล้วก็เป็นราสเบอร์รี่ หรือไม่ก็ตอนเนี้ยค่ะมียูสุเพิ่งเข้ามาตอนแรกมันหมดไปช่วงหนึ่งเลยค่ะก็จะเป็นยูสุ
ยูสุ
black tea ยูสุ hibiscus tea หรือว่ายูสุ golden monkey tea เป็น
สั่งอันนี้ค่ะ
คาราเมลครีมเล็กนะคะ
คาราเมลครีมเล็กแล้วก็
แล้วก็กลางเป็นยูสุ
ยูสุกลางเป็นไอซ์ อ่า hibiscus ค่ะ
hibiscus tea with pomegranate นะคะ
ค่ะ แล้วก็ยูสุเป็นใหญ่
ได้ค่ะ
Refreshing สองแล้วก็นมหนึ่งค่ะ
ได้
โอเค
ขอบคุณค่ะคุณแม่ สองชั้น ค่ะ อันนี้ชาคาราเมลครีมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องดื่มอีกสองแก้วรอสักครู่นะคะ
เมนูแรกมาแล้วค่ะ นมปั่น
ยูสุ black tea ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Hibiscus tea with pomegranate ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แหม
คือตอนที่เราได้แก้วมาแบบเนี้ย บางคนก็ไม่รู้วิธีเปิดใช่ไหม คือจุดประสงค์ของแก้วแบบเนี้ยคือให้ยกดื่มเว้ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีจะงอยใช่ปะ แต่ว่าถ้าแกอยากจะเสียบหลอดใช่ไหม แกสามารถทำแบบนี้ได้ กดงี้ แล้วก็เอาตรงเนี้ย คือมันจะมีรูตรงนี้ใช่ไหม ก็งัดขึ้นมา แล้วก็แป๊กอย่างเงี้ย ก็สามารถ ถ้าอยากกินกับ ก็สามารถเสียบหลอดได้ หรือจริงๆแล้วอ่ะ มันออกแบบมาให้เพื่อยกดื่มอ่ะ ก็ยกดื่มไปเลย มันก็จะเข้าไปในปากของเราอ่ะ ตรงเนี้ย เห็นไหม อืม อร่อยนะ หอมกลิ่นทับทิม แล้วก็กลิ่นชา สำหรับวันนี้นะคะที่เรามาดื่มก็จะเป็น สอง เมนูเครื่องดื่มสดชื่นนะคะ ซึ่งเราชอบมากเลย สอง ตัวเนี้ย คือตัว Hibiscus Tea นะคะ ที่เพิ่มเมล็ดทับทิมอ่ะ มันก็จะมีความเมล็ดทับทิมละลายในปาก ซึ่งมันก็จะเข้ากันกับชาหอมๆมากเลยนะ ส่วนยูสุ Black Tea อ่ะ เราเคยกินไปในคลิปก่อนๆหน้านั้นแล้วนะคะ ก็คือเคย เคยดื่มแล้วก็ชอบ วันนี้ก็เลยอยากจะลองดื่มมันอีกครั้งนะคะ เขาจะมีความหอมๆยูสุนะ แล้วก็มีตัวเนื้อยูสุ เนื้อเปลือกยูสุให้เคี้ยวด้วย แต่เวลาดื่มนะ ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะเข้าคอ เข้าไปในคอ แล้วก็จะแบบไอสำลักสำลักอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็จะเป็นนมคาราเมลปั่นเพิ่มวิปครีม ตัวนี้ก็จะเป็นเมนู plain ธรรมดาทั่วไปค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่พาน้องหรือว่าพาเด็กไปนะคะ ก็สามารถสั่งให้ดื่มได้เนาะ มันก็จะหอมๆคาราเมล แต่เราคิดว่ามันหวานไปนิดนึง ถ้าเพื่อนๆชอบหวานเนี่ยก็สั่งแบบปกติได้เลย แต่ถ้าไม่ค่อยชอบหวานมาก ไม่ค่อยชอบดื่มหวานอ่ะ ก็สั่งรสหวานได้เลยนะคะ ก็มีสามเมนูแนะนำค่ะ รอติดตาม อี พี สอง วันพรุ่งนี้นะคะ